สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูหยกอีกครั้งนะคะ วันนี้เมนูที่จะทำก็คือแผ่นแป้งปะการังค่ะ แผ่นแป้งที่ใช้สำหรับจัดตกแต่งอาหารให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น วัตถุดิบหลักๆที่ใช้ในการทำก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ 20 กรัม น้ำมัน 40 กรัม น้ำ 90 กรัม ถ้าต้องการให้แผ่นแป้งมีสีสันน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น เราสามารถใช้สีผสมอาหารได้เลย ถามว่าถ้าใช้สีจากธรรมชาติได้ไหม ครูหยกคิดว่ามันไม่เหมาะสม เพราะว่าเราต้องนำแป้งไปทอด สีที่ได้จากธรรมชาติจะไม่ชัดและทำให้แผ่นแป้งไม่สดใสและสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำแป้งใส่ขวดบีบเลยค่ะ เมื่อใส่ครบแล้วนะคะ เราจะตามด้วยน้ำเปล่า น้ำมัน ถ้าเราต้องการสีไหนนะคะ วันนี้ครูหยกจะใช้สีเขียว ก็นำสีเขียวเนี่ยใส่ลงไปในตัวแป้งน้ำมันน้ำที่เราผสมไว้แล้วได้เลยนะคะ ต้องการให้สีมีความชัดยิ่งขึ้นเราก็ใส่มากน้อยตามความต้องการของเราได้เลย จากนั้นปิดฝา เขย่าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการทำที่ง่ายง่ายมากนะคะ สามารถนำไปใช้หรือว่าทำที่บ้านได้ นี่ค่ะ เมื่อใส่แล้วส่วนผสมทุกอย่างจะเข้าด้วยกันจะเป็นสีเขียวประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทอดกันเลยค่ะ หลังจากที่เราผสมส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ครูหยกก็เลยเพิ่มสีชมพูให้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะตั้งกระทะนะคะนำกระทะตั้งในเตานะคะ เปิดไฟกลาง เมื่อกระทะร้อนแล้ว ก่อนจะทำทุกครั้งจะต้องเขย่าทุกครั้ง เพราะว่าแป้งเนี่ยจะตกตะกอนอยู่ข้างล่างนะคะ บีบเลยค่ะ เราต้องการความแผ่นใหญ่ขนาดไหนเราบีบตามความต้องการของเราได้เลย วันนี้พี่หยกจะทำให้แผ่นค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะคะ เราจะต้องคอยเช็ค ระดับไฟของเราด้วยนะคะว่า อย่าให้ แรงจนเกินไปเพราะจะทำให้ตัวแป้งของเรานะคะไหม้ได้นะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ แผ่นแป้งก็จะมีการเดือดนะคะ จะเกิดรู ถ้าสังเกตนะคะ เห็นไหมคะ จะเกิดรูเกิดขึ้นก็คือ การที่น้ำมันกับน้ำทำปฏิกิริยากันนะคะ ตัวรูเนี่ยคือส่วนของน้ำที่เกิดการระเหยขึ้นไปนะคะ วันนี้นะคะ สีที่ใช้เราจะใช้2สี ถ้า ท่านไหนต้องการสีดำนะคะ ก็สามารถใช้เป็น ผงชาโคได้นะคะ ในการ ผสมให้เข้าด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ แป้งเราก็ มีการเดือดกันเกิดขึ้นนะคะ เวลาที่แป้งสุกนะคะ เราจะสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ว่าการเดือดของแป้งเนี่ยจะหยุดการเดือดนะคะ และแป้งขอบๆเนี่ยจะร่อน นะคะ ส่วนนี้นะคะ วิธีการทำนะคะ ไม่ยุ่งยาก นำมาทำแล้วจัดตกแต่งอาหารเนี่ยเพิ่มมูลค่าให้กับจานอาหารจานนั้น และทำให้จานอาหารจานนั้นสวยงามมากยิ่งขึ้น นี้ตัวแป้งก็เริ่ม เกิดการปะทุนะคะ ไฟเราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ถ้าใช้สีโดยที่สีแป้งเลยที่เราไม่สมกับ สีผสมอาหาร ได้ไหมนะคะ ได้แต่ว่าสีที่ออกมาเนี่ยจะไม่ตรงตามปก หรือว่าตรงตามสีแป้งที่เราผสมไว้ เพราะว่ามันจะเกิดการ สีจะเข้มนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ยพอโดนความร้อน สีจะเข้มไม่เป็นสีขาวอย่างที่เราต้องการ สังเกตนะคะ ว่าขอบๆเนี่ย เริ่มได้แล้ว พอเริ่มได้แล้วเนี่ยตรงขอบๆจะไม่มีการเดือด จะเริ่มร่อนนะคะ ขอบๆจะเริ่มร่อน การสุกก็จะสุกจากขอบๆเข้าไปด้านใน นี่นะคะ แป้งนะคะที่สุกแล้ว มันจะหยุดเดือด สังเกตจาก2อันนี้ อันนี้คือแป้งที่ยังไม่สุก ตัวน้ำมันก็จะยังเดือดอยู่ อันนี้สุกแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะเกิดรูขึ้นนะคะ ตัวรูเนี่ยค่ะ คือน้ำนะคะ ที่มันระเหยออกไป นี่นะคะ เดือดพร้อมกันแล้ว เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ยกขึ้นได้เลย ประมาณนี้ วิธีการเก็บนะคะ ไว้ใช้ให้ได้นานๆก็คือนำกล่องนะคะ แล้วก็นำทิชชู่วางไว้ แล้วก็นำตัวเจ้าแผ่นปะการังเนี่ยเรียงไว้ นำทิชชู่วางไว้เพื่อเมื่อมีน้ำมันนะคะ จะได้ซับเข้าไป ก็วาง ไว้แล้วก็ ปิดฝา สามารถเก็บใช้ได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ นำไปลองทำนะคะ เผื่อ จะได้เพิ่มมูลค่าของจานอาหารของทุกท่านได้ค่ะ วันนี้นะคะ คลิปการทำแป้งแผ่นแป้งปะการังของครูหยกก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ